รสชาติที่เผ็ด layer ที่อร่อย แล้วก็จะหอมพวกเครื่องเทศที่ยังอยู่ในตัวซอสเองด้วยครับ Mickey Diner ก็จะเป็นร้าน diner สไตล์อเมริกันครับผมอาหารที่เราเสิร์ฟก็จะมีอาหารทุกอย่างตั้งแต่แพนเค้กอาหารเช้านะครับ ไปถึงพวกอาหารที่เราหาได้ตาม diner ในอเมริกาครับผม อาหารก็จะออก heavy หน่อยมันหน่อย ถ้ามาที่นี่ก็ทุกคนก็จะสั่ง chicken waffles นะครับ chicken กับ biscuit นะครับกับ sausage gravy ครับผม แล้วก็ตอนโควิดเราก็พยายามทำ sub brand ออกมาของมิกกี้ครับ ซึ่งเป็นตัว American Fried Rice ครับผม อันนั้นก็จะมีคนสั่งเยอะพอสมควรครับ อยากเอาอะไรที่คนไทยเราคุ้นเคย แล้วก็มีความ เป็นอเมริกันที่หาในอเมริกาไม่ได้นะครับ แล้วมาผสมผสานกับรสชาติที่เผ็ดกับซอสที่มีรสชาติที่ค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็มี layer ที่อร่อยของตัว Flying Goose ด้วย ที่ใช้ตัว sriracha Original เพราะว่ารสชาติของตัว Original เนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับ แล้วก็จะมีกลิ่นของพริกที่ชัดเจน เลยอยากเอาอันนั้นมาผัดกับตัวข้าวดู แล้วพอผัดกับตัวข้าวเนี่ยรู้สึกว่ามันมีรสชาติที่เผ็ดขึ้นมา มาแก้เลี่ยน กับของทอด ที่อยู่บนจานได้หลายอย่าง อย่างเช่นไก่ทอด พวกเบคอนอะไรเงี้ยพอทานด้วยกันแล้วรู้สึกว่าทานได้หมดจานไม่เลี่ยนกันไป แล้วตัวที่มาใส่ใน Bloody Mary เนี่ยก็คิดว่าอยากให้รสชาติของ Bloody Mary เนี่ยไม่ เจือจางมีแค่กลิ่นของมะเขือเทศ อยากให้มีอะไรที่แตกต่าง กับการที่ใช้ซอสเปรี้ยวอย่างเช่น Tabasco เอาเป็นตัว Flying Goose Original ใส่เข้าไปแทน มันก็จะชูรสทำให้เผ็ดขึ้น แล้วก็มีรสชาติที่จัดจ้านขึ้น แล้วก็มีเอกลักษณ์ที่เป็นของตัวเองที่ไม่ค่อยเห็นที่ไหนเลยครับ ก็เลยเอาอันนี้มาใช้กับ 2 ตัวนี้ครับจริงๆชอบทั้งหมดนะแต่ที่ชอบจริงๆก็จะมีตัวสีเขียวที่เป็นตัว hemp นะครับ ชอบในตัว bottling ชอบในตัว packaging ของมัน แล้วก็ชอบในรสชาติด้วย ไม่คิดว่าเป็นแค่กิมมิคอย่างเดียวที่แบบหลายที่เห็นอะไรเงี้ย มาลองตัวข้าวผัดอเมริกันนะครับกับ Bloody Mary ดูนะครับ มันก็จะมีรสชาติที่แตกต่างกับ ตัวข้าวผัดที่เราทำอยู่แล้วนะครับ ซึ่งจะมีรสเผ็ดที่เพิ่มขึ้นมาตัว Bloody Mary เองก็จะเข้มข้นขึ้นนะครับ จัดจ้านขึ้นนะครับ คนที่ชอบทานอะไรที่รสจัดหน่อยก็จะดื่มได้ง่าย แล้วก็จะค่อนข้างสนุกกับตัว drink อันนี้ด้วยครับ